สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายค่ะทุกคนค่ะวันที่ 18 มีนาคม 2568 นะคะทุกคนวันอังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่ 17 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 17 นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ รอบเช้ามา 2 6 2 4 6 เด่นมา 6 เข้าคู่ 6 2 2 6 นะคะ ทุกคนค่ะเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันมาเลข 2 นะคะ รอบเช้า รอบบ่ายจะให้ 1 และ 0 มา 2 1 9 7 9 นะคะ มาคู่เลขมาเด่น 1 เข้าคู่ 1991 เข้าคู่ตัวไม่เด่น เลขเด่นประจำวัน 2 มาหลักร้อย 7 มาล่างเนาะค่ะมา 9779 เอาไปต่อรุ่นต่อเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 18 วันอังคาร ถ้าชอบ FC ตามต่อได้เลย ถ้า FC ไม่ชอบให้เลื่อนผ่าน นะคะสำหรับวันที่ 18 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ จะได้อยู่ที่ 9 และ 8 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 9779 9669 98 9339 9449 9229 9559 98 จะมาไว้ตรง 8 นะคะทุกคน 8998 8778 8668 88 8338 8448 นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ FC ขา 7 ค่ะ 7997 ก็เป็นตัวเมื่อวานนี้ที่มานะคะ ทุกคนถ้าไม่ชอบผ่านได้เลย แต่เป็นคู่ตัวเด่นนะคะ 7997 7887 7337 7227 7557 7667 6ค่ะ 6996 6886 6336 6226 6116 6006 นะคะทุกคน ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 9876 9779 9669 8998 8778 8668 7กับ 6 รอบบ่าย 79 97 78 87 7667 6ก็ 6996 6886 นะคะ FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกับด้วยทุกทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้นะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3 เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า 9 และ 8 เด่นประจำวัน 3 และ 8 เป็น 9339 9889 ติดคู่ตัวเด่น 9889 8 ค่ะ 8338 88 ติดเลขเด่นประจำวัน 8338 นะคะ 7 กับ 6 และ 3 กับ 8 เป็น 7337 7887 ติดคู่ตัวเด่น 7887 6 ค่ะ 6336 6886 ติดคู่ตัวเด่น 6336 นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นจังไดพี่น้อง มีคู่ใดมักคู่ใดชอบบ่ ชอบตามต่อได้ยาวๆนะคะทุกคน ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้องค่ะ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 18 มีนาคม 2568 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้เจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ